การเหยียดเพศการบูลลี่กันอย่างเงี้ยตุ้มรู้สึกว่าไม่โอเคมากๆเลย ตุ้มจะบอกว่า คือพอตุ้มเห็นคลิปเนี่ย พอเห็นคลิปน้อง ตุ้มก็รู้สึกเป็นห่วง เป็นห่วงแล้วก็ <coughs> เลย โพสต์ออกไป โพสต์เป็นประเด็นออกไปว่าเข้าค่ายด่วนๆลูก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะพอตุ้มเห็นคลิปนี้แล้วว่า ตุ้มนึกถึงตุ้มตอนเด็กๆนึกถึงตุ้มตอนเด็กๆที่ยังไม่ดังเลย เพราะว่าตอนที่ตุ้มยังไม่ดังอ่ะตุ้มก็กระตุ้งกระติ้งตุ้มก็ เอาดีๆนะตุ้มขอขอพูดเป็นตัวแทนของเพศที่สามทุกคนที่เป็นสาวสองอ่ะจริงๆแล้วพวกตุ้มไม่ได้อยากสู้คนเลย ไม่ได้อยากชกต่อย ไม่ได้สนุกเลยนะกับการที่แบบต้องไปมีเรื่องมีราวกันแล้วก็ มาชกต่อยกันอย่างเงี้ยตุ้มรู้สึกไม่โอเคเลยอ่ะ มันก็เลยทำเหมือนกับว่า เราไม่สู้คนเราอ่อนแอ เพราะว่าตุ้มอยากเป็นผู้หญิงอะแล้วตุ้มก็มั่นใจว่าน้อง น้องน้องปิ้งหรือน้องติ้งเนี่ยเขาก็อยากเป็นผู้หญิงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่ชอบเราจะไม่ค่อยชอบการชกต่อยเลยแต่พอยิ่งอยู่ยิ่งแบบอยากเป็นผู้หญิงอยากเรียบร้อยอยากดูแบบนุ่มนิ่ม ทุกคนก็จ้องที่จะรังแก อันนี้พูดถึงตัวตุ้มก่อนนะเพราะตุ้มเห็นน้องเขาแล้วตุ้มแบบ สงสารแล้วก็นึกถึงตอนที่ตุ้มเป็นเด็กๆที่ตุ้มถูกรังแก ตุ้มก็จะถูกรังแกเรื่อยมาถูกบูลลี่เรื่อยมาไม่ว่าจะเป็นคำด่า แกล้งบ้าง จนแบบรู้สึกโมโหหนักเข้า หนักเข้าเริ่มล้อพ่อแม่ อืม สังคมสมัยเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่เปิดกว้างเท่าตอนนี้นะ ทีนี้ตุ้มรู้สึกเจ็บอ่ะแล้วก็บูลลี่เราตลอดกลั่นแกล้งเราด่าพ่อล่อแม่เราเราก็เหมือนเฮ้ยเริ่มลามถึงบุพการีแล้วมันไม่ไหวแล้วอะ ครั้งที่หนึ่งกั้นหายใจ ครั้งที่สองยังมีอีก กัดฟัน ครั้งที่สาม อย่าบังคับให้ฉันต้องสู้นะ มีอีกครั้งเท่านั้นคือตุ้มสวนเลย พอตุ้มสวนไปเนี่ย ถามว่า ใจมันก็ใจก็เสียนะเพราะทุกครั้งที่มีเรื่องมีราวกันแล้วก็ทำเขาแล้วก็คือเขาค่อนข้างที่จะเจ็บหนักอ่ะ เคยเคยที่เตะ เขาสลบตอนอยู่ประถมมั้ง เตะเด็กผู้ชายคนนั้นสลบไปสลบคาแข้งเลยด้วยความที่โมโหมากก็ไม่รู้ว่า เอาแรงมาจากไหน ก็เตะน้องเขาสลบไปก่อนก็ เลิกได้ก็เลิกเนาะการบูลลี่กันเนี่ย นั่นแหละพอตุ้มฮึดสู้ขึ้นมาแล้วเตะเขาสลบไปใจเสียนะเพราะว่าเราเป็นเด็กอะกลัวเขาจะตาย ก็มานั่งร้องไห้เหมือนแบบ หุยแล้วเขาจะตายไหมตำรวจจะจับฉันไหมอะไรไหมสรุปเขาไม่ตายค่ะ ทีนี้ก็เริ่มเริ่มแบบ เฮ้ยถ้าฉันคิดสู้คนขึ้นมา ฉันก็ทำได้นี่ ทำไมฉันต้องเป็น ทำไมฉันต้องเป็นอะไรที่ ต้องรองรับอารมณ์ของคนอื่นต้องรองรับอารมณ์เด็กผู้ชาย ลองฮึดขึ้นสู้สิ เท่านั้นเอง เหมือนกับ เขาพวกพวกเด็กผู้ชายหรือว่าพวกผู้ชายที่มาบูลลี่พวกเนี้ยเป็นตัวจุดชนวนเลยทำให้กระเทยอะทำให้เพศที่สามทำให้สาวสองเนี่ยต้องลุกขึ้นสู้ เพราะฉะนั้นเลยทำให้ตุ้มคิดว่า จริงอยู่ฉันอยากเป็นผู้หญิง ฉันเกิดมาอยากเป็นผู้หญิง แต่ฉันจะไม่เป็นผู้หญิงที่ ต้องรองรับอารมณ์ใครจะไม่เป็นผู้หญิงที่อ่อนแอจะไม่เป็นผู้หญิงที่ปกป้องตัวเองไม่ได้ ตุ้มก็เลยตัดสินใจเลยฉันจะเลือกทางเดินสายมวยนี่แหละ เพราะฉันมีความรู้สึกว่าฉันภาคภูมิใจกว่า ถึงใครจะไม่ยอมรับฉันว่าเป็นเพศที่เท่าไหร่ก็ตาม แต่ฉันต้องการที่จะ ชกชนะแบบภาคภูมิใจ มีคนยอมรับมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ใครจะคิดยังไงก็ช่าง บอกก่อนว่าตุ้มไม่ได้รู้จักกับน้องเขาเป็นการส่วนตัวนะคะ แต่ด้วยการที่เขาเป็นเพศเดียวกับตุ้มอ่ะ ตุ้มเห็นแล้วตุ้มรู้สึกเป็นห่วง ตอนเห็นคลิปแรกๆเนี่ยต้นคลิปเนี่ย ตุ้มว่า น้องเสร็จแน่ๆเลยอ่ะ ตุ้มคิดว่าน้องต้องเสร็จผู้ชายคนนั้นแน่ๆเลยเพราะว่าน้องบางมาก น้องแบบอรชรอ่อนแอนมากตัวบางแบบแขนขานิดเดียวแล้วเอวเหลือนิดเดียวอ่ะแล้วแล้วผู้ชายแบบตัวหนามากอ่ะ จริงๆถ้าเป็นมวยเนี่ย ถ้าเป็นมวยมันชกกันไม่ได้เลยนะ แต่อันนี้คือด้วยศักดิ์ศรีแล้วอ่ะเออเอาสิ ศักดิ์ศรีลูกกระเทยหรือศักดิ์ศรีเพศที่สามอ่ะ แต่ถามหน่อยสิอยากถามคืออยากถามเด็กผู้ชายคนนั้นนะอยากถามผู้ชายคนนั้นว่าภูมิใจเหรอ ภูมิใจเหรอถ้าเกิดว่าต่อให้เขา ชนะ ภูมิใจเหรอคะ ศักดิ์ศรีคุณอยู่ที่ไหนอ่ะ คุณคิดว่าคุณเป็นเพศชาย คุณมีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย คุณคิดว่าคุณแข็งแกร่งกว่าแต่คุณมารังแกน้องเขา เนี่ยเห็นไหมมันมันทำให้เห็นว่ามันไม่เสมอไปนะ มันไม่ได้เสมอไปว่าคุณเป็นเพศชายจริงหญิงแท้หรือเป็นเพศหนึ่งเพศสองแล้ว คุณจะดีกว่าคุณจะเก่งกว่าคุณจะทำอะไร ตามอำเภอใจคุณก็ได้ไม่ใช่อ่านะน้องเป็นคนบอกแล้วก็นักข่าวเป็นคนบอกว่า ทางฝั่งผู้ชายเองจะไม่จบ แล้วเขาบอกว่า ถ้าเจอน้องเนี่ยเขาอาจจะลุมทำร้ายหรือว่าอันนี้คือสิ่งที่ตุ้มเป็นห่วง เป็นห่วงน้องมาก ถ้าอยากจะชกต่อยกันจริงๆอ่ะมาหาพี่นี่ ไปชกมวยดีกว่าไหมทั้งน้องผู้ชายทั้ง คือแบบ ไปชกบนเวทีมันมีศักดิ์ศรีมากกว่า อืม ทุกเพศ ไม่ว่าจะเป็นเพศที่หนึ่งเพศที่สองเป็นชายจริงหญิงแท้เพศที่สาม ทุกคนมีศักดิ์ศรีค่ะ ทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน มีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน มีความเป็นคนเหมือนกันมีความรู้สึกเหมือนกัน ตุ้มเข้าไปอ่านคอมเมนต์ บางคนเม้นแรงมาก มึงไม่รู้เหรอขอโทษนะคะมึงไม่รู้เหรอว่ากระเทยก็ผู้ชาย โดยเฉพาะกระเทยควาย ดูความคิดสิ ตุ้มก็เลยตอบว่าใช่ คือน้องเกิดมาเป็นผู้ชายก็จริง แต่จิตใจน้องไม่ได้เป็นชายเต็มร้อยนะ จิตใจน้องเขาเป็นผู้หญิง จิตใจน้องเขาอ่อนโยน ถ้าใจน้องเขาเป็นผู้ชายและกายน้องเขาเป็นผู้ชายด้วยอ่ะคุณก็คงไม่มาบูลลี่เขาหรอก แล้วคุณก็คงไม่มาเรียกเขาว่ากระเทย ใช่ไหม หยุดเหอะหยุดเหยียดเพศหยุดแบบ บูลลี่เพศที่สามเหอะพวกตุ้มก็มีหัวใจ คือเอาดีๆอ่ะค่าของความเป็นคนอ่ะมันมันไม่ได้อยู่เพศอยู่ที่เพศอะไรหรือเปล่า มันอยู่ที่คุณค่าของความเป็นคนหรือเปล่าคะ เหมือนตัวตุ้มเองอ่ะแรกๆตุ้มก็ยอมรับว่าหลายคนก็ไม่ได้ยอมรับตุ้มนะ ไม่ได้ยอมรับเลยคำพูดแต่ละคำแบบ รุนแรงมากแต่ตุ้มพยายามอ่ะ ตุ้มพยายามพิสูจน์ให้กับ สังคมให้กับโลกนี้ได้เห็นว่า คนอย่างฉันน่ะก็มีจิตใจนะ คนอย่างฉันก็พยายามที่จะเป็นคนคนหนึ่งที่คิดดี ทำดี พูดดี คนอย่างฉันอยากให้ โลกนี้ยอมรับ อยากให้สังคมยอมรับฉันในด้านที่ดีๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย วัดกันที่คุณค่าของความเป็นคนเถอะอย่าวัดกันที่เพศเลย ทุกคนมีชีวิตจิตใจทุกคนก็รักชีวิตของตัวเองนะคะ เพศที่สามก็รักชีวิตของตัวเองเหมือนกัน